หูเป็นลีกที่อยากให้ได้ดูมากนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยการถ่ายทอดสดอะมันจะมีแค่รอบแบบแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือแบบเหมือนได้หัวกะทิมาแล้ว ความสนุกของมันก็คือว่าเราจะเห็นวัฒนธรรมท้องถิ่นทุกอย่างอะค่ะ อะไรที่แบบเราไม่เคยได้เห็นในไทยลีก1ไทยลีก2อะเราจะได้เห็นในไทยลีก3ค่ะ แบบพ่อแม่จูงแบบว่าลูกเล็กเด็กแดงมาบางทีเนี่ยนักฟุตบอลนี่เหมือนจะแบบคนเดียวนะ แต่พอได้เล่นทีมสโมสรน่ะมากันทั้งหมู่บ้าน มาเอาใจช่วยมัน insight มันใกล้ชิด ด้วยความที่แบบบางสนามบางทีอะค่ะหลักแบบไม่กี่พันน่ะแต่คือแบบคนเข้าไปเต็มสนามนะคะเพราะเขาอยากไปเอาใจช่วยทีมค่ะ แล้วมันเป็นทีมระดับอำเภอ เราก็จะเห็นแบบความแยกย่อยการใช้ภาษาถิ่นของผู้บรรยายยูว่าหลายทีมน่าสนใจ สมุยยูไนเต็ดมีมิก้าชูนวลศรีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยไปทำทีมแล้วนะคะมิก้าจริงจังมาก
จ้ะ
นอกจากมิก้าแล้วเนี่ยมีชาติตระการชาติตระการซิตี้ที่พิษณุโลก มีคุณอนาวินจูจีนไปเล่นอยู่ที่นั่นด้วยนะคะยุอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาลองเริ่มจากจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ว่าเฮ้ยมีอำเภออะไรอยู่ในจังหวัดนั้นๆที่แบบเราอยากจะเอาใจช่วยเอาใจเชียร์เอาอย่างโอเค อย่างวันนี้ในไทยลีก2อะราศีสไลยูไนเต็ดอะก็คือไปสู่สีกับศรีสะเกษแล้วนะคะยุอยากให้ทุกคนเอาใจช่วยไทยลีก 3 เพราะมันคือลีกรากฐานสำคัญส่งนักกีฬาเมื่อก่อนนี่ต้องมาหาช้างคุงช้างเผือกไปในพื้นที่วันนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ สามารถมาได้เลยแล้วดูฟรีที่ AIS Play นะคะนี่สำคัญมากๆ เขาถ่ายทอดสดให้ดูฟรีกันแบบทุกลีก ทุกเครือข่ายดูได้เลยแบบจุใจค่ะ